สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา FMTK TOGETHER Channel นะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำขนม dalgona ตามซีรีส์ Squid Game นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำน้ำตาลมาต้มให้ละลายนะคะ
A few minutes later.
พอได้น้ำตาลตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็เปิดแก๊สและเริ่มทำได้เลยค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปใส่เบกกิ้งโซดานะคะ แต่แนะนำอย่าใส่เยอะนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะขม นี่นะคะ ทุกคนเห็นสีไหม นี่อะค่ะ เห็นแล้วนึกถึงน้ำปลาหวาน นี่ขั้นตอนต่อไปเราจะเทใส่กระทะนะคะ แต่เห็นคนอื่นเขาใส่ฟอยล์กันแต่ที่บ้านไม่มีฟอยล์นะคะ เทเลยค่ะ ใกล้แข็งแล้วก็ปั๊มพิมพ์ได้เลยนะคะ ถ้าน้ำตาลแห้งแล้วเราก็ดึงพิมพ์ออกมาเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนขนม dalgona จากเรื่องซีรีส์ Squid Game นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะแกะได้หรือเปล่า ถ้าแกะได้ก็รอด ถ้าแกะไม่ได้ก็ตายเลยนะคะทุกคน
YOLO!
สรุปแตกนะคะทุกคน ตายแล้วนะคะโอ้โหถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แตกแล้วอะทุกคน ทำไงดี
กินโชว์
เสียวฟัน